รัฐบาลมีนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่ม ให้ได้รับสิทธิ และโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกัน กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็น และให้ความสำคัญในการดำเนินการตามบทบาทและภารกิจ ในการจัดการศึกษาตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นจำนวนมาก จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้เด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ทั้งที่เป็นเด็กปกติและเด็กพิการให้ได้รับการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้กับผู้เรียน จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบ วิเคราะห์ข้อมูลเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันในสถานศึกษา สอง ลงพื้นที่ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดในการติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นให้กลับสู่ระบบการศึกษา
ผมนายประเสริฐ ลาวัลย์วิสุทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ได้ดำเนินการตามนโยบายในการติดตามและค้นหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คนดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นและออกกลางคัน สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้คำแนะนำสถานศึกษาในการติดตามค้นหาวิเคราะห์สภาพปัญหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กด้อยโอกาส พร้อมทั้งวางแผนป้องกันเด็กออกจากระบบ โดยจัดหาทุนสนับสนุนให้นักเรียน และดำเนินการขอรับทุนสนับสนุน จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาม ชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการติดตามค้นหาเด็กในสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ วางแผนและแนวทางดำเนินงาน สี่ ส่งเสริมสนับสนุนการใช้ระบบติดตามช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันเด็กออกจากระบบ ให้คำแนะนำโรงเรียน การติดตามเด็กนักเรียนผ่านระบบผ่านทางเว็บไซต์ หรือทางแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน ห้า ลงพื้นที่ติดตามเด็กนักเรียน พาน้องกลับมาเรียน ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มรอยต่อจำนวนหนึ่งคน ได้แก่ เด็กหญิงสุพรรณษาจันไตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดอมรวดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า นักเรียนไม่ได้ศึกษาต่อ เนื่องจากการเดินทางไม่สะดวก และครอบครัวมีฐานะยากจน โดยจะศึกษาต่อระบบกศน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ลงพื้นที่ติดตามเพื่อนำนักเรียนกลับมาเรียน โดยนำคุณครูประจำชั้น และผู้อำนวยการโรงเรียนเดิมไปเยี่ยมบ้านของนักเรียน และพานักเรียนไปสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนใกล้บ้าน และปรับพื้นฐานการศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ณ โรงเรียนวัดโคกเกต เสริมสมบูรณ์วงศ์ และนักเรียนได้เข้าเรียนในระบบเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ ผมนายอุดมอรุณราช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอมรวดีอมรวิทยาคารนะครับ จากกรณีเด็กหญิงสุพรรษานะครับ น้องสาที่จบการศึกษาจากโรงเรียนวัดอมรวดีในชั้นศึกษาปีที่หกที่ผ่านมานะครับ ทางเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งว่านักเรียนตกหล่นไม่ได้ไปเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทางโรงเรียนก็ได้ติดตามไปพูดคุยกับทางครอบครัว พบว่า น้องไม่ได้ไปเรียนต่อจริงนะครับก็ได้พูดคุยกับครอบครัว ทางครอบครัวก็ตกลงว่าจะพาน้องไปเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนขยายโอกาสนะครับ โรงเรียนวัดโคกเกตนะครับ
ทางโรงเรียนก็ได้รับการประสานงานเพื่อ ให้น้องสุพรรษาได้เข้ามาเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแต่อันเนื่องมาจากน้องมีความขาดแคลนทางด้านครอบครัวแล้วก็ด้านต่างๆ ทางโรงเรียนก็ยินดีที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในด้าน เรื่องค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ อาจจะสรรหาทุนมาช่วยเหลือน้องนะคะแล้วก็ในเรื่องอาหารกลางวันน้องก็จะได้รับประทานฟรีค่ะ
ห้าจุดสอง นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา ถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สิบหก คน จากการติดตามการย้ายไปศึกษาต่อณสถานศึกษาอื่นสังกัดสช สิบเอ็ด คน สังกัดท้องถิ่น สอง คน สังกัดกทม สอง คน และย้ายติดตามผู้ปกครองกลับประเทศเมียนมา หนึ่ง คน